โอ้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  เอา
At a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกเพศทุก วัยด้วยกันครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Rungnok นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ กันในเกมเกมเก่าเล่าใหม่นั่นเองครับ
Naturally, the area was defended.
นั่น ก็คือเกม Sniper Elite V ทู
I'd expect nothing less.
นะฮะ เป็นเกมที่ผมดองไว้นับหลายปีแรมปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ไม่ใช่นะครับ ก็อันนี้เป็นเกมปี สองพันสิบสอง นะ ซึ่งอันนี้ปี สองพันสิบหก แล้ว เอามาเล่นพูดทำไมเนี่ย ก็คือไอเกมนี้มันเป็นเกมที่นานมากแล้วนะครับ เป็นเพราะว่าตอนแรกคอมผมยังมันยังเล่นไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้คอมเล่นได้แล้วก็เลยถือโอกาสมาเล่นเลยนะครับ มีปืนอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือเลือกปืนไม่ได้เลย อันนี้คือกับระเบิดไม่เอา เอาไอ้นี่ดีกว่าครับ ไป go โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแอปก่อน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 แอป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 จำไม่ได้แล้วว่ะ อันไหนหมอบวะ ไหนหมอบเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมทวนทวนความจำนะครับ ไม่ใช่ C อ๋อกด C ใช่ไหม ไปไปไป ก็เกมนี้นะครับ เราต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังเล็กน้อยนะ เพราะค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เอาว่าเราต้องเล่นแบบค่อนข้างที่จะระมัดระวังนะครับ เกมนี้ ซึ่งศัตรูนั้นร้ายร้ายกาจมากนะครับ เราเดินไปช้าๆครับ เราต้องซุ่ม ซุ่มยิง รอบฆ่า ก็ต้องหาร spacebar อืม รูซิป แล้วก็กด E หาของครับ โอเค ได้ Mac เอ็ม พี สี่ มา สิบสี่ นัด ไม่ใช่ Mac ดิ cover ครับ เออ นั่นแหละ เอาไอ้เหี้ย ตะกี้มึงซ้อนกันดิ ซ้อนกัน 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 งั้นกูก็ช่างแม่งยิงมึงเลย อืม ไอสัตว์เอ้ยเสือกไม่เรียงกันเป็นภาระให้กูอีก ออกจาก ออกที่ cover ครับ อืม ซุ่มทำไม ยังไงก็หัวแตก มีใครอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ ว่าภาพสวยเนี่ย frame rate ผมตกรัวๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมีด้านบนอยู่ นี่แหละครับประมาณนี้แหละเต็มเต็มหัว หัวมึงแตกแน่นอน ขึ้นอยู่จะแตกนั่นไง อ่าปลดรางวัลเลย ก็เดี๋ยวเราถือปืนนี้กันเนี่ยครับนี่ถือปืนเก็บเสียงด้วย ก็คือคืออะไรวะกูจะพูดอะไรลืมแล้วช่างมันเถอะ มามาเรามาเล่นอันนี้อยู่ใน mission ที่หนึ่งนะครับลืมบอกไป นะครับแล้วก็เกมนี้ต้องหูตาไวนิดนึงครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะฮะโอเคเราต้องไม่ให้โดนฆ่านะครับ ไปไป go go แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะครับต้องนั่งนั่งสมาธิก่อนเล่นไม่ใช่ โอ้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 กระตุกกระตุกตะกี้ frame rate ตกครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรเฮ้ย อ่า อ่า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  เราเข้าไป cover เดี๋ยวครับ อย่านะอย่านะ อย่านะสเปซว่า ตายเฮ้ยนั่นใครอ่ะ เราเห็นเราเห็นเขาครับอ๋อไม่ใช่นี่ว่าไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวเราก็ลงไปฮะอันนี้จะเป็นจุด save แล้วใช่ไหมใช่โอเคครับ นี่กด B เพื่อมองดูศัตรูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรา เล็งไว้ก่อนครับว่ามีกี่ตัวครับ จะได้รู้ว่าศัตรูนั้นมีคนเราต้อง mark เอาไว้ครับ ศัตรูมีทั้งหมดกี่ตัวครับ mark เอาไว้ มีอีกไหมมีอีกไหม มั่นใจนะว่าไม่มีแล้ว น่าจะ หมดแล้วแหละครับท่านผู้ชมไปเรามาทำการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไอ้พวกนาซีชั่วเลย อืม หัวแตกแน่นอน ใส่หมวกไว้ทำไมเนี่ยไม่กันกระสุนเนี่ยฮะ ยิงไปเลย เอือก ศัตรูมีเยอะครับท่านผู้ชม เอ้ายิงยิงไม่ เฮ้ย มึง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 คิดว่ากูไม่เห็นเหรอ ตากูไว ขึ้นมาสิครับขึ้นมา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 นั่นแหละ ขึ้นมาหัวมึงก็แตก นั่นแหละครับท่านผู้ชม อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ อืม หัวมึงต้องแตก ต้องแตกนี่แหละ ยิงกระโปกกระโหลกเอ้ยยิงกระโหลกกระโปกแตกไม่ใช่ มึงอีกตัวมึงอีกตัว อืมเข้าจมูก กูรู้ว่ามึงเป็นไซนัสหายใจไม่ค่อยออก อ้าวเฮ้ยเฮ้ย โดนยิงมาจากตรงไหนวะ โอ้ยังมีพวกมันมาอีกเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆมาทำไมให้อายบ้านนา ยิงเฟลครับขอโทษนะครับท่านผู้ชม มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว แป๊บนึงตอนนี้หัวใจเราเต้นแรงเกินไปครับ เอ้ายิงไม่โดนอีกไอ้บ้า ทักษะการยิงปืนกูโคตรเซียนเลย วิ่งทำไม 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 หมดหรือยังครับ หมดแล้วเนาะ โอเค ถ้ามึงไม่หมดนะ ออกจาก cover สิครับ ฮะได้เอ้าได้ยินเสียงอยู่นี่หว่าแปลว่ายัง ยังมีอยู่ยังมีอยู่ เหรอ น่าจะหมดแล้วแหละมั่นใจนะ ไม่หมดนี่กูชิบหายเลยนะ ไปเลยครับวิ่ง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว snipe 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 เห็นอยู่เห็นอยู่ได้ยินเสียง อ๋อนั่นไง cover นะครับ cover ก่อน ให้เราหายเหนื่อยนะครับ ไอ้ชั่วเอ้ย ยิงมาอย่างนี้แม่งเลยสัตว์รำคาญและขี้เกียจ กั้นหายใจ ไปไปน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปก่อนเรารีบไปกันดีกว่าครับ เออลืมเก็บกระสุน เครื่องบินเครื่องบินอยู่ไหนวะได้ยินเสียงแต่ไม่เห็น เห็นแต่นกกับ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเรือลอยฟ้าเหรอ ลืมละ เดี๋ยวเรานี่กันครับ มีอะไรไหมเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมีศัตรูมีศัตรู ขออนุญาต ปืนพกแม่งเลย อันนี้เก็บเสียงนะครับดีหน่อย ไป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 อย่าง เงียบๆอย่างช้าๆ โอ้กระตุกอีกแล้ว ต้องขออภัยนะครับ คอมไม่ค่อยดีนะฮะ ตอนนี้ก็ล็อก frame rate อยู่ที่ ยี่สิบห้า พอเล่นได้นะครับ เกมพวกนี้ไม่จำเป็นต้องถึง สามสิบ หรือ หกสิบ ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับ อ๋อ เขาให้เรา เดี๋ยวผมลืมละ Z อ่า เรา F เอาช่างมันขี้เกียจใช้ละ เรา cover ไปเดี๋ยวครับ สไนสไนยืนซ้อนกันดิ ยืนซ้อนกัน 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 ยัง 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 ยังไม่ยืนซ้อนอีก ต้องหามุมดีๆกว่านี้ครับ เอาไอ้ห่าไม่ยืนซ้อนกันอีกแล้วมันก็อย่างนี้เลยแล้วกัน ตาย อือ อือ ซี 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 cover แล้วก็ปืน ตะกี้จะได้ว่าเห็นศัตรูอยู่นี่นะหายไปไหนละมาอีกดิ มาอีกดิ รู้ว่าพวกมึงมีเยอะ เก็บไปหนึ่งครับท่านผู้ชม เก็บไปสอง มาอีก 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 เข้ามา เข้ามา Come here Come here to death หนีไปไหน ไม่รอดหรอก อ่า น่าจะตายนะ หมดแล้วนะ โอเคนะ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ งั้นเราไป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  ขอกระสุนก่อน Thank you very much บี ยู หนึ่ง เอามาทำไมวะเนี่ย บี ยู หนึ่ง โอ้โห กูขอบคุณมาก คือมึงไม่มีอะไรให้กูเลย เรา เดี๋ยวเดี๋ยว ตามพวกตึกเนี่ย มันต้องมีพวก sniper อยู่ เราลองดูว่ามีหรือเปล่า ไงแน่ มาดิผมมาดิผมหัวมาผมหัวมา กูเห็นมึงอยู่ไม่ต้องแอบ สไนแม่งเลย กูเห็นอยู่ไอ้สัตว์ แอบทำไมวะ เมื่อกี้เห็นหัวคนอยู่ใช่ไหม หึ อ๋อนั่นไงนั่นไง ไม่ต้องกั้นหายใจก็ได้ครับ ฆ่าแม่งตรงนี้เลย อุ้ย กูรู้ว่ามึงหายใจไม่ออก เอายาแก้ไซนัสไปแดกซะ แต่เป็นสูตรใหม่ เป็นตะกั่ว โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก เรารีบ ไปวางระเบิดดีกว่าครับ นี่ อีกช่องหนึ่ง แต่เรารู้ว่าผม ผมว่ามันต้องมีศัตรูซ่อนอยู่มันไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนี้ cover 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 ปืนที่หนึ่ง เดินไปเดินไปเดินไป อืม ตายไปหนึ่งครับท่านผู้ชม เอ้ยเชี่ยเอ้ยยิงไม่โดน อย่าแอบอย่าแอบอย่าหวังว่าจะแอบ เดี๋ยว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 ใส่กระสุนอยู่ ใจเย็นเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดนเปลืองกระสุนเปล่าเลยอ้าวหมดแล้วเหรอ หมดแล้วหมดแล้วไปไปไปสิครับท่านผู้ชมจุดนี้ ขอกระสุนหน่อย กระสุนไม่ค่อยพอครับ นี่ไอคนนี้ด้วย กูรู้ว่ามึงไม่ได้ยิงเลย ทำไมน้อยจังวะ กระสุนมีอยู่แค่นี้ ทิดเดียว กูซึ้งมาก แล้วก็เขาให้เราเข้าไปในซากปรักหักพังเพื่อซุ่มยิงซุ่มยิงกลางสายหมอก ไม่ใช่ ยุกิ เดี๋ยวเราไปอย่างช้าๆดีกว่าครับเพราะว่ามันอาจจะมี ศัตรูอยู่ศัตรูที่เป็นอาหารนะไม่ใช่เล่นทำไมเนี่ย มีกี่ทีก็เล่นทุกทีเป็นมุกหรือเปลือกหอย ตึกตึกตึกเอาปืนนี้ดีกว่าครับ เข้าไปเข้าไป มีกระสุนอ้าวไม่ใช่ทางขึ้นเหรอ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเซ็ง สุดเซ็งครับ เดินเลยช่างแม่งละ ไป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  เสียงคีย์บอร์ดดังนะครับขอประทานอภัยเดี๋ยวผมจะซื้อคีย์บอร์ดใหม่แหละ ตอนนี้ผมใช้ Blue Switch อยู่จะเปลี่ยนเป็น Orange Switch แล้วฮะสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่หรือไม่ก็อาจจะ Green Switch ก็ดูก่อนว่างบเราจะมีหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้เพราะตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อ จี ที เอ V หรือว่า คีย์บอร์ดดีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อัดมาสิบห้าทีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหนานเหมือนกันนะเนี่ยภารกิจหนึ่ง ยิงแม่ง เอาเหี้ยยิงไม่ตาย คิดแม่ มึงเถื่อนยังวะ ท่าตายขนาดมาก ท่าตายครับ เต็มเลยครับเลือด เมื่อกี้ยิงไปรอบหนึ่งไม่ตาย โคตรเซ็งเลย มีใครอยู่ไหม Hello
Der Konvoi ist auf dem Weg?
มีเสียง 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 มีเสียง
Ja, ich verstehe.
ยิงแม่ง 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 เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย มีสไนนี่ว่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน มึงอยู่ไหน เมื่อกี้ใครยิงกูเย็ดแม่ ไหนวะ อ่ะกูยืนล่อมึงเลยอะ ไหน มึงอยู่ไหน ไหนวะ ไอตัวไหนที่ยิงกู เอ้า อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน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  อ๋อ อ๋อ เห็นแล้ว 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 ใช่ปะวะ นั่นไง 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 เอ้ย เดี๋ยวหลบก่อน หลบก่อน หลบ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  หลบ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 เลือด เลือด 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 ไอสัตว์เอ้ย โผล่มาดิ โผล่มา เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ตก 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 เอ้า หายไปไหนแล้ววะ ไอสัตว์เอ้ย ยิงหลายๆรอบ แอบทำไมวะ กูมองไม่เห็น เออ เติมกระสุน แล้วเครื่องนี้ใช่ไหม Space bar Space bar อีกที โอ้ย เข้าคลาสสิกเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็มีรถมา เออ ลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นจำลองสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ใน Sniper Elite เนี่ย อะไรมึงหยิบอะไรวะเนี่ย กูไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วก็โปรยฝุ่นเลย เดี๋ยวถือผิดปืน อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ปืนซ้อนกันไอ้บ้า เดี๋ยวเรารอรถอีกคันหนึ่ง ยิงไปเลย ยิงไปเลยระเบิดระเบ้อ ตูมเกิดเป็นโกโก้คัน ไม่ใช่ อือหือ ตายกันไปตามๆกัน frame rate ตกไปรัวๆ อ้าวเฮ้ยรถถังมาจากไหนเฮ้ย เอ๊ะ หรือว่านี่มันเป็น จุดที่เรา วางอ๋อมีให้เรายิงจุกใช่ไหมแต่เราไม่ต้องโง่ยิงจุกครับ เรามันมีระเบิดวางมาอยู่ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กระตุก ยิงไปไอสัตว์รถถัง ระเบิดระเบิดอุ้ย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 อะไรอะ มึงมึงอีกตัวไอสัตว์ เฉียดคอ หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ ตัวที่เราต้องลอบฆ่า อยู่ไหนอะ อือโดนสะโพกครับท่านผู้ชม ไหนวะตัวที่เราต้องลอบฆ่าอ๋อตายแล้วอยู่ในรถโอ้โหโคตรโชคดีอะไรยิ่งนี้ เอายิงไม่โดน ยิงพลาดคนเรามันมีพลาดกันได้ เอือก ทะลุหัวใจมึงตาย อยู่ไหนวะ ไอสัตว์เอ้ยมึงพวกมึงชอบแบบ หายตัวไปโดยที่กูไม่รู้อะ อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ ตรงนั้นเหรองั้นก็ตายสิครับ เอาไม่ระเบิดอีกไอ้ห่า อะไรวะ อืมตาย มีอีกไหม อยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ซ่อนสกูหาไม่เจอเลยเอ้าเฮ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนไอสัตว์เอ้ยยิงยากเย็นชิบหาย หลบได้หลบไปอ้าวเฮ้ย yes มา ยิงไม่โดนครับท่านผู้ชมต้องขออภัยในความ ไม่เก่งไม่ เชี่ยวชาญ ไม่ช่ำชองไม่โชคโชน พูดทำไมเอื้อกมึงตายแน่ๆหมดสิ หมดดิ หมดดิหมดดิหมดดิ ต้องหมดแล้ว จังหวะนี้มันต้องหมดแล้วดิ มีอีกเหรอ ห้องนี้ก่อนดีกว่าครับ ไม่น่ามีละไม่มีแล้วแหละไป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  โอ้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  เอา อะไรวะ ไอสัตว์แล้วกูต้องมาเริ่มใหม่กูตกตายเหี้ย ฆ่าได้หมดแล้วมาตกมาตายที่หลังโคตรควายเลยกู รอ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  โอ้ต้องมาเริ่มเล่นใหม่ต้องขอประทานอภัยด้วยท่านผู้ชม ในความ กากกะโหลกกะลา ตก ตกตึกตายสุดยอดแห่งความ stupid fucking noob โคตรแห่งความโง่บรม มาแล้วรถถัง รู้สึกเซ็งเดี๋ยวผมตัดตอนที่ภารกิจเสร็จเลยแล้วกันนะครับ แต่พอเราฆ่าได้หมดแล้วเนี่ย ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่ผมกราบไปหน่อยโอเคตัดเลยตัดฉาก โอเคครับท่านผู้ชมภารกิจเราสำเร็จแล้วนะฮะแล้วเราก็รีบมาเลยเดี๋ยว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 อู้ตกตึกตกตึก The Series ไม่ใช่ ไปไปครับอันนี้คือเราทำภารกิจแล้วนะต้องขออภัยใน <laughs> ที่ผมกากแล้วก็เสือกตกตึกตายโคตรควาย โง่บรมมาโง่อ้าวเฮ้ย อ้าวอะไรวะเฮ้ย อ้าวอะไรวะ ไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ปะ ใช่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  เอาไม่ใช่เหรอ เอ้าหลงทางอีกแล้วกู โง่ไม่พอหลงทางอีก โคตรแห่งความ ฉลาดน้อยเอือตกอีก อ่าเรามาปัดมาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมมั่นใจนะ เออ ถูกทางสักทีกู โคตรแห่งความโง่ มามามาเอ้ย อ๋อไม่ใช่ นั่นเอ้ยศัตรูศัตรูศัตรู แอบก่อนแอบก่อนแอบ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 เลือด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  เดี๋ยวกูตายอีกไอ้สัตว์ไม่อยากตกม้าตาย มีอีกใช่ไหม หมดได้แล้ว กูเหนื่อย ให้จบภารกิจสักทีเถอะครับ โอเคเรียบร้อยครับได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะไปไปไป จบแล้วภารกิจของเรา เย้ อ้าวเฮ้ยผิดทางผิดทางเอาเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้วเริ่มหมุนเมาส์ไม่รู้เรื่องเลยครับ เย่ในที่สุดเราก็จบภารกิจ เย่รู้สึกดีใจมากครับจบภารกิจ โอ้ โอเคครับจบภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ Mission Success ทำไม success วะ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็เรามาคือผมมาตกม้าตายทีหลังนะฮะ ก็โคตรแห่งความโง่ ไม่เป็นไรฮะก็เราสุดท้ายเราก็ผ่านภารกิจมันด้วยดีนะฮะ เริ่มพูดไปถูกแล้วลิ้นเริ่มพัน ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มารับชมนะฮะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ก็จะทำมาเป็น mission mission เรื่อยๆ ผมจะทำเป็น mission ที่หนึ่ง mission ที่สอง mission ที่สามนะฮะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พูดซ้ำทำไมวะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ โอเค ออกเลย yes.
Say that it feels right. That it feels right.